อุ้ยอัดยังวะอุ้ยอัดแล้ว สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กับผมคนเดิมตาเลยครับ หลังจากที่แบบโอ้โห หายไปยังกับ หายผมดีๆนะคือผมหายกับไปกับคนดูแค่วันเดียวนะ วันเดียวจริงๆ <laughs> ผมคิดถึงคุณดูมาก ผมไม่ได้ลงคลิป ก็อาจจะแปลกตานิดหนึ่งก็วันนี้ก็ไม่ได้อยู่ใน map ไอ้ Blox Fruits นะก็มาอยู่ใน map กัน map ออสตามุสตานะครับไม่ใช่ <laughs> ออสตานั่นเองนะครับทุกคน ก็ ถ้าคนดูอยากถามว่ามาทำไมตรงแบบนี้ก็ นั่นแหละครับที่ไม่เจอกันนานเพราะผมเป็นไปปั๊มเนี่ยแบบนี้ <laughs> คนดูถ้าถามอีกว่าทำไมไม่แบบอัดคลิปไปด้วยตั้งแต่เวล1ถึงเวลอันนี้คือ ผมก็ไม่ได้อัดนะเขาโทรศัพท์ไม่ดีด้วย <laughs> ไม่ดีอะไรเลยอะก็ อยากจะบอกว่า <coughs> รักคนดูมากเลยนะก็คิดถึงมาก ไม่ได้ลงคลิปมานานเลยก็อยากให้ดูรูป ตั้งแต่ผมเวล50นะครับถ้าผมไม่ได้อัดนะคือผมแบบ แคปไว้อะเดี๋ยวมาดูเลยนะอันนี้ก็คือผมลงด่าน <laughs> เวล50เวล50มาลงด่านหนึ่งโอ้โหไม่ตายผมก็มีมาละตั้งแต่เวลแบบ48อ่ะทุกคนดูภาพไปด้วยนะนั่นแหละ แล้วก็ทำอีโวตัวต่างๆคีระ ไม่ก็ซาสึเกะ เสร็จแล้วก็ หนวดดำอะไรต่างๆประมาณนั้นนะครับ ก็ ทำไปแบบ เดี๋ยวที่พอ ไหลก็ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบแบบ เป็นเดือนแล้วมั้งอะเพราะไม่ เป็นเดือนหรอเป็นวันนะครับ <laughs> หยอกเล่นนะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะก็โอ้โหผมก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็วันนี้ผมก็จะมา แค่ลงด่านให้ดูมารีวิวด่านที่เท่าไหร่วะ ด่านควยวะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้อัดคลิปนานมันตื่นเต้นเลยวะโอ้โหนี่แหละโอ้โห18นะ18นะครับน่าจะ18ก็แบบ เออวะ ลืมดู ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ต่อก็เหมือนเดิมครับ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามคลิปนี้อันนี้คือหัวใจสำหรับผมเลยติดตามและให้กำลังใจผมในการติดตาม <laughs> นั่นแหละครับ สาเหตุหลักที่ผมไม่ค่อยลงคลิปหรือว่าอะไรก็เป็นเพราะว่าผมเรียนนะครับเรียนไม่พอก็สอบอีกนะก็ไม่ได้ลงคลิปประมาณนี้ก็เล่นเกมไปด้วยก็คือปั๊มอันนี้แหละครับปั๊ม All Star เนี่ยครับ ก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ สิ่งที่ผมสาเหตุหลักก็คือแบบ นั่นแหละครับกำลังใจครับ กำลังใจไม่มี <laughs> คุณดูไม่รักผมแล้ว <laughs> ไหนแล้ว ด่าน CC8 ใช่ไหม ด่าน CC8 เนี่ยกูก็ไปถึงไหนเลยเวรกับ เออมาจัดเตรียมของกันหน่อย โอ้ตัวอะไรของ พวกนี้พอ <laughs> เกี่ยวอะไรกูเนี่ย ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นยังไงบ้าง เข้ามายังโอ้โหดูแบบเชี่ยเลยกูไม่ใช่แบบเชี่ยเลยโอ้โหปรับหมดง่ายไม่หมดยากนะคือแบบ ถ้าทุกคนเคยเล่นก็จะเข้าใจนะเกมนี้ไม่ใช่เกมนี้นี่เกมที่มันคือเกมไม่ใช่แอป วางตัวแรกนะครับคือเจนอนนะครับ อันนี้ก็คือแบบเปิดคลิปนะก็นั่นแหละ ไม่เท่าไหร่นะคือก็มารีวิวด่านนะไม่ค่อยว่างก็คือนี่ก็คือเปิดช่วงเหมือนกลับมาลงคลิปอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนเข้าใจ ถ้าทุกคนอยากให้รีวิวตัวอะไรหรือว่า ทำไฮไลท์อะไรนะหรือว่า ทำเป็นมาลงกุ้งกุ้งมาลงกุ้งกุ้งอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็จะจัดให้เลยนะครับ โอ้โหโอ้ยโอ้ยตกใจหมดคิดว่าตก โอ้โหอุตส่าห์จะไม่ <laughs> เวรกรรม ชิบหายแล้วกูมาวางบูม่าเฮียอะไรตัวนี้ ไม่ทันละคนหนึ่ง ยิงไปเจนอสก็ เจนอสก็ประมาณนี้นะวง เริ่มต้น50ตี1วินะครับ damage เริ่มต้น300นะแต่กูใส่ออฟเนี่ย <laughs> เนี่ยคือเวลาเดินนะเดินแล้วปล่อยใช่ไหม เหมือนเล่นสเก็ตอ่ะคือเดินแล้วมันจะ นั่นแหละครับ เหมือนเดินแล้วมันเริ่มเร็วขึ้นอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันลื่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 นไหลลื่นไหล มีขี่รถไถด่วนไถให้คนจนแต่ต้องทนไม่ใช่ละ <laughs> ตัวอัพเจนอนละ เดี๋ยวผมจะตีไม่เข้านะ แอร์ออกมาตั้งเวฟ4เลยเหรอ เกินออกมาเร็วเกินไปหรือเปล่า ไม่ทันตั้งตัวเลยเฮ้ย วางทางนี้แล้วกัน ช่วยกันยิงไปครับ นี่ครับหน้าตาอ๋อหมายถึงหน้าตาผมนะไม่ใช่หน้าตาตัวมัน <laughs> โอ้โหตัวอัพหนึ่งขั้นกระจอกอัพแล้วครับ เวลาผมลงด่านนะก็นั่นแหละครับ ถ้าตามความแนะนำก็ เจนอนลงด่านสำหรับผมดีสุดแล้วนะ ไอเจนอนอ่ะ ก็ไม่รู้เอาอันนี้มาทำไมเอามาแอคเฉยๆนะหมายถึงนี่นะครับ นี่นะนี่นะ ตัวที่อยู่บนไหล่ผมนะครับ ไม่เจอกันนาน ด่านนี้ก็ออกจะสวยนะครับ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป เฮ้ยต้องอยู่ตรงนี้เว้ย อีแม่งเลยตกไม่ได้ ที่แบบ perfect มากเลยครับ ด่านนั้นก็สวยนะครับไม่ใช่อะไรเฮ้ยลืมดูอัพ ก็ว่าทำไมตีไม่ได้ แบบนี้นี่เอง ลงด่านเสร็จแล้วก็ บ๊ายบายครับเจอกัน <laughs> ตอนนี้ก็คืออัดคลิปไปก็หากำลังใจไปแล้วก็เอาผู้ติดตามนะครับ ใครที่อยากเป็นกำลังใจก็นั่นแหละครับ ติดตามผม <coughs> แล้วก็พูดคุยไปด้วยนะ <coughs> ถ้าว่างๆผมก็อาจจะเอาไอ้อะไรนะ เออ เดี๋ยว มันตึงเกินไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยว ไม่ใช่ละ ชิบหายแล้วกู ผมวางดักไว้ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย โอ้โห เกือบไม่ทัน โอ้โห ไม่ทันเลย กูเกือบชิบหายวัยรุ่น เดี๋ยวผมวางดักไว้ตรงนี้เยอะเลยอ่ะ ต้องเอาหนวดดำก่อน เอามา slow นะครับ เฮ้ย มา slow ตรงนี้ ชิบหายแล้ว เฮ้ย มันหลุดเยอะจังวะ เว้ย เสียง เฮ้ ฮ่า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  เสียงเอฟเฟกต์ก็ดังเกิน เบาๆนิดนึง โห ลูฟี่ผมนี่ตึงสุดละ อนุญาต ขออนุญาตนะครับ เอฟเฟกต์แม่ง <laughs> แม่งโคตรทนไม่ไหวกว่านั้น โอ้โห พลาดไม่ได้ ขอพูดอีกรอบนะครับ แบบนี้คือสวยมากเลยครับ เดี๋ยว แหม โอเค เดี๋ยวก่อน เพิ่มความสมจริงครับ นี่ ไปกันเลย ปรับความนี้ มา เร็ว เร็ว เร็วดิ ไอ้เช่นไปเร็ว โอ๊ย ถ้าผมไม่มีไอ้ โอ้โห เอาเข้าไปชนกูเข้าไป ผมต้องวางไว้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย ไม่งั้นไม่ไหวแน่ ปรับไปลาดไป ตีข้างหน้า จะได้โล่งๆ มันแหลกเพราะว่านี่แหละ เจ๊น้อยก็ไม่ได้คุยเลย โอ้โห สโลว์ไป สวย สโลว์ไปละ นี่ไง สโลว์ ฮะ อยากรู้ว่าสโลว์ไง คือมองข้างบนนะครับ นี่ มันจะขึ้นเป็นรูปวิ่งก็คือสโลว์แล้ว นี่ <laughs> ทำอะไรกูได้ครับวัยรุ่น <laughs> อันนี้ก็วางไปนะครับ สุดจัดประหลัดบอกที เรามาแว้นต่อกันเถอะวัยรุ่น แหว เนี่ย เนี่ย ดิฟรถ ดิฟรถ ดิฟ นี่ <laughs> ดีไปเลย โอ้โห คิดถึงคนดูมากเลย โอ้โห ไม่ได้พูดมานาน ไม่ใช่ไม่ได้พูดมานาน ไม่ได้พูดกับคนดูเนาะ <coughs> ดูดิ สกิลเขาเท่อะ อัพหนวดดำเยอะๆเลย จะได้เห็นสกิลไปชัดๆ มันยังไง อุ้ย ตาเราโล่งไปโดน เปิดสกิล โห สกิลอะไรที่อะไรกันเนี่ย เฮ้ย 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 โคตรเท่ เอาจริงๆ มันเท่นานแล้วนะ <laughs> แต่ผมแค่ไม่ได้อัดคลิปไง ไอตัวเนี้ยคือผมอีโวมากับมือเลยอะ ตั้งแต่ลูฟี่เนี่ย อีโวก็ไม่ค่อยยากนะ แค่ลูฟี่เวลาอีโวใช้ห้าตัวเอง <laughs> ใช้สี่ดาวห้าตัวเองครับ ใครอยากเห็นสกิลตัวอะไรก็บอกผมนะครับ เดี๋ยวผมไปลงอีแล้วผมจะเปิดสกิลให้ ไม่ก็รีวิวเลยนะครับ ดูดิว่าตัวที่ท่านผู้ชมบอกจะไปได้กี่เวฟนะ ดูเหมือนกันจะไปกี่เวฟ โอ้โห ตอนนี้ขอปีดีกว่า โอ้โห โอ้ ไม่ไหวจริงๆ นะ คือไม่ไหวอีก หนักหน่วง ชิบ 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 เวฟ 15 แล้วน่าจะตึงแล้วนะ เออ ไม่ใช่ตายนะ เฮ้ย เฮ้ย ตีไม่เข้าเหรอ เอาจริงๆ เดี๋ยว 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 มึงจะตีไม่เข้าไม่ได้นะลูฟี่ เดี๋ยว ลูฟี่ ลูฟี่ กูไม่ใช่ละ เฮ้ย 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 เอาจริง ขายด่วน กูไปแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ เฮ้ย ลูฟี่ กูไม่ใช่นะวัยรุ่น หาทางแบบ โอเค วางตัวสโลว์ข้างหน้าเลย สายตังค์ไม่พอ ขายตัว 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 เท่าไหร่ 150 มาทำตรงนี้ ขายออก ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู ต้องถ่วงเวลาลูฟี่กูไว้แล้ว ถ่วงเวลา ถ่วงเวลา สวย ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ดี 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 เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ไป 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 ดูสโลว์ <laughs> รู้กูได้ โอ้ ไอ้เวร ชิบ ชิบ ชิบหนักอะ ชิบหนักแล้วตอนนี้ เฮ้ย ตีไม่เข้าเลยหรือ เดี๋ยวก่อน ขาย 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 กูจะขายไม่ได้ เฮ้ย ด่านนี้ก็ตึงเอาเรื่องเนี่ย ขายทันไหมเนี่ย เฮ้ย มึงใจเย็นๆ นะวัยรุ่น โอ้ ไม่ทันอ่ะ โอ้โห โอเค เป็นยังไงบ้างที่ได้รับชมคลิปนี้ โอ้โห ก็แบบเปิดคลิปมาใหม่ กูก็โดนมันเล่นงานซะแล้ว <laughs> เวรเลย ไม่นึกว่ามันจะตาย แต่เดี๋ยวผมค่อยวางแผนใหม่นะมึง ทนไม่ไหว ต้องล้างแค้นแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไก่ โอ้โห ใครที่รับชมคลิปนี้ก็สนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าไม่สนุกก็ กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง นี่เอาเข้าไปแม่ง หัวร้อนมึง โอเคครับ ไม่รู้อะไร <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมเลยครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย ตู้ โอ้ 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 โอ้